เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ อืม ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงก็ได้นะครับผมก็ ก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream ที่ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด เกิดไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ก็เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้หน่วยเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม และก็หลังจากที่ได้อัปเดต Summer Event ไปที่เรียบร้อยนะครับผมในภาค สอง ตอนนี้ได้เพิ่มมีอะไรบ้างก็ไปดูเราชมคลิปกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม และก็อย่างแรกคืออ่ะมันจะมี Quest Summer Event ที่จำได้ไหมคือมันเป็น Summer Event มันจะมีกรอบสีเหลืองๆใช่ไหมแต่ตรงนี้กลายเป็นกรอบสีม่วง ซึ่ง reward คืออันเนี้ยนี่ ก็น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหมคือจำความได้ Summer Event อ่ะ มันจะมีเอ่อประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหม แต่อันนี้สิ เฮ้ย มันเพิ่มประมาณห้าสิบอัน เออหนึ่งร้อยเอ็หนึ่งร้อยสองนี่นี่นี่ อันเนี้ย อ๋อร้อยสิบห้าก็ได้ Sailor Egg มา เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เออ แล้วก็อันนี้ร้อยยี่สิบห้า อันนี้ อันนี้ได้สามร้อยสามสิบห้า อันนี้ร้อยสามสิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย เยอะนะ แต่ว่าอันนี้ร้อยสี่เก้าโอ้โห อันนี้ อันนี้ได้แบบไปเนาะ เฮ้ย ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่เพชรก็ เพชรก็ได้เยอะเช่นเดียวกัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเนาะ เออ แล้วก็อีกอันนึงก็ Pirate Egg ก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ เพชรก็น่าจะเหมือนเดิมทั้งหมดเลย <laughs> เออ ถ้าดูจากข้าวแล้ว โอเค ตามนั้นเนาะ ก็อย่าลืมทำ Quest Summer Event กันเยอะๆกันนะครับ โอเค นั้นอย่างที่สองก็คือ นี่ ก็จะมีแต่ละโซนด้วยกัน อย่างอันแรกก็คือ Rocky Cove เออ ก็คล้ายๆกับ Pirate Cove นี่แหละ แต่ Rocky Cove แบบมันมันจะมีอันนี้ด้วยนะเออเฮ้ยมันสวยงามเนาะแต่ว่ามันจะมีมันจะต้องตีไอ้แต่ละอย่างด้วยซึ่งโชคดีคืออันเนี้ยผมมีเหรียญไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง billion แล้วเพราะว่าผมมีผมมีเหรียญเยอะเออไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็อย่างที่สองคืออันเนี้ย Paradise Fall ก็น่าจะเป็นน้ำตก Paradise เนาะเอ้ยเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยอันเฮ้ยด่านนี้สวยเออ <laughs> อย่าอย่าอย่าเอา screenshot มากเลย Server Event Goal เฮ้ยเอ้ยก็ลืมไปว่ามันจะมี Summer Island Event ด้วยนะเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาทำเนาะแล้วก็โซดาสุดท้ายก็น่าจะเป็นล่าสุดนี้แหละนั่นก็คือ Atlantean Ocean ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีก็จะมีตีกล่องอันนี้ด้วยแล้วก็มีกล่องยักษ์อันนี้ด้วยซึ่งบอกเลยว่าไอ้กล่องอันเนี้ยมันเลือกประมาณสองร้อยสิบห้า เอส เอส นะเออถ้าดูจากสังเกตดีๆนะเออก็ก็อย่าลืมมาตีด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเคลียร์อันนี้ก่อนเออแล้วก็มาดูตู้บ้างเออตู้มันมีอะไรเพิ่มมาบ้างก็อ่ะเดี๋ยวดูกันก็แล้วกันนะ quest ผ่าน quest ผ่านหนึ่ง quest แล้วนะคะพี่อาร์มโอเคเข้าใจแล้วโอเคผมก็กำลังจะอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งรบกวนนะครับโอเคตู้แรกก็คือ Butterfly Egg นะครับผมซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันมีตัวตัว Ladybug ตัว Ladybug ก็คือตัว rare เนาะตัวหนึ่งก็ Legend ตัวหนึ่ง Mythical แล้วก็ตัว Exclusive ซึ่งอันเนี้ยเพราะว่ามันมีตัวจำกัดด้วยนะตอนแรกมันมีห้าร้อยใช่ไหมตอนนี้เหลือสี่ร้อยแปดสิบสองแล้วเออต้องรีบสุ่มตัวฮิลด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเผื่อมันจะไปแล้วเพราะว่าเกิดลืมไปว่าตู้นี้มันต้องใช้เพชรซื้อด้วยนะเออเออก่อนหน้านั้นใช่ไหมเออ April Fool Day มันต้องใช้เพชรสุ่มเอออันนี้ก็เหมือนกันนะ Butterfly Egg ก็ใช้เพชรสุ่มเดียวกันเออก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะถ้าได้ตัวฮิลก็ก็ยินดีด้วยนะแต่ว่าของเราก็อย่าอย่าเพิ่งรบกวนบ้างแล้วก็อ่าอย่างต่อมาก็คือ Tropical Flower Egg นี่ก็จะมีตู้อันนี้ด้วยมีฉลามนับว่าดามนะแล้วก็ตัวหมาด้วยแล้วก็ตัวตัวอะไรฮะตัวแมวน้ำเหรอตัวแมวน้ำแล้วก็ตัวแมวอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแคทแล้วก็ตัวปลากระเป้าเหรอเออยังไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะแล้วก็แต่ว่ามันต้องใช้แต่ว่าอย่าลืมนะครับต้องใช้เหรียญอันนี้สุ่มเนาะเออแล้วก็อย่างต่อมาคือ Watermelon ก็คล้ายๆเหมือนกันเลยเพราะว่าเพิ่มเติมคือมันจะเพิ่มพวกไอตัวติกิตโตมินัสติกิตโตมินัสด้วยซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว mythical นะเออ ก็อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Underwater Egg ด้วย ซึ่งเพราะว่ารอบนั้นมีหมดยกเว้นตัวฮิวติกิโดมินัส เฮ้ย ถ้าได้ครอบครองไอไอตัวไอฮิวติกิโดมินัสตัวแรกคือ เฮ้ย ถือว่าแจ่มเลยนะ แต่ว่าเรายังไม่รบกวนตอนนี้ แต่ตอนนี้คือยังไม่ยังไม่ได้ไปสุ่มตอนนี้ แต่ว่าถ้าสุ่มตอนนี้คือ เอ้ย ถือว่าดีนะ เพราะว่าตอนตอนนี้ยังไม่ได้ไปสุ่มเนาะ เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวต้องสุ่มต่อไปก่อน แต่ว่าถ้ามีคูณอันนี้เยอะ แล้วก็ อ่ะ อย่างที่บอกก็คือ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีพวกอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่สปาโบก่อน เพราะว่ามันจะมี Summer Island Event มาทำอันนี้ด้วย ซึ่งจำได้ไหม คืออันเนี้ยก่อนหน้านั้นเป็น Treasure Hunt ใช่ไหม ตอนนี้เป็น Summer Island Event แล้ว เออ มันเป็นอันใหม่จริงด้วย ซึ่งจะเป็นยังไง ไป let's go ปึ้ม นี่มามาแล้ว Summer Island Event ซึ่ง Summer Island Event ก็ มันก็จะตามคำนวณไว้ก็แล้วกัน ก็นี่ก็จะมี Event Go ด้วยนะ เนี่ย แต่ละแต้มเลย มันจะมี point point ที่ที่จะมาตีด้วย ซึ่งแนะนำว่าต้องช่วยต้องให้เพื่อนน่ะช่วยกันตีด้วยนะ เออ อย่าลืมนะครับผม ก็จะมีตาม point ด้วยนะครับผม อ่าถ้าเป็นกล่องอันเนี้ยมันจะได้สิบ point ตู้เซตก็จะได้ยี่สิบห้า point กล่องหีบอันนี้ก็จะได้หนึ่งร้อย point ไอ้ก็กล่องอันเนี้ยก็คล้ายๆกับอันนี้เลย ก็จะได้ ห้าพัน point ก็ก็คล้ายๆกับไอ้ Lucky Block World นี่แหละ เออจำได้ ถ้าใครไปดู ถ้าใครไปดูล่าสุดก็ไปกดตัว i ได้นะครับ เออ แล้วก็พอทำครบ หนึ่งหมื่น เสร็จปุ๊บ มันจะมีสะพานที่เปิดออกมาด้วย แต่ละคูณก็จะมีคูณห้าสิบใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีคูณห้าสิบคืออ่ะยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้คูณหนึ่งใช่ไหม นี่ ก็จะให้สุ่มปลากระเป้าด้วย เออ แต่ว่าตู้นี้ชื่อว่า Summer Island Egg ด้วยนะ ซึ่งตู้นี้มันจะมีตู้ปลากระเป้าด้วย เออ ตัวตัวปลากระเป้าน่ารัก เออ น่ารักจริงด้วย แต่ว่ามันเป็นคูณหนึ่งนะ แต่ว่า แต่ว่าจำได้คือสูงสุดแค่คูณห้าสิบใช่ไหมอืม เมื่ออีเวนท์ที่แล้ว อ่ะ ตัวนี้อ่ะ เอาตัวนี้คูณหนึ่ง <laughs> ก็มันจะมีโอกาสคูณห้าสิบ huge chance ด้วยนะ เออ แต่ว่าเหมือนเหมือนอันนี้เป๊ะเลย Treasure Island Treasure Island ก็ ก็ตามคำนวณคูณไว้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน <laughs> อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คูณ คูณหนึ่งเน้นๆ แต่ว่าต้องหาคูณห้าสิบ แต่ว่าซึ่งมันจะมีโอกาสคูณห้าสิบ huge chance ด้วย ซึ่ง ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าได้ตัวฮิวตัวปากกาเป้าน่ารักเมื่อกี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เออ ก็เดี๋ยวผมจะมาตีต่อแล้ว ตอนนี้ช่วยช่วยกันตีก่อนก็ได้ โอเค ก็อัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แต่ว่ายังไม่หมด เออ ลืมไปได้ยังไง แต่ว่าถ้าไม่มี Exclusive Egg นี่แตนแตนนั่นก็คือ Exclusive Atlantean Egg นั่นเอง ซึ่งก็อันนี้ก็น่าจะเป็น Exclusive ตู้อันนี้แบบใหม่ด้วย ซึ่งมันจะมี สาม ตัวด้วยนะ ที่เป็น Exclusive Question Mark สองตัว เนี่ยก็จะมี Atlantean ตัวตัวโอคาแล้วก็ตัว Stingray เดี๋ยวนะ Stingray นั่นก็คือปลากระเบนหรือเปล่าจำได้นะ อืม แล้วก็ตัว Dolphin เป็นตัวโลมา Atlantean แล้วก็ส่วน สอง ตัวคือก็น่าจะเป็นอืมตัวตัวฮิว Atlantean แล้วก็ตัว Atlantean Dolphin ก็น่าจะเป็นตัวโลมา แล้วก็ไฮไลท์ก็คือก็น่าจะเป็นตัวไททานิก Atlantean Atlantean Jellyfish ด้วยนะ เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ว่าประเด็นคือมันมีคนสุ่มอันนี้ อันเนี้ยมันได้บ่อยมากคือมันจนขึ้นโกบอลเลย เออ อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เออเดี๋ยวมีคนยี่เปิดศูนย์แสดงว่าไอ้ที่อัปเดตมันดีคือมันได้ตัวไททานิกตัวแรกใช่ไหม เออ ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ตรงนี้เราไม่ประมาทก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องใช้ Robux สุ่ม เออ ก็อัปเดตก็น่าจะไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่า คือเพราะว่าเพิ่มเติมคือเอา เพราะว่า แต่ว่าตัวหนึ่งเพราะว่าจริงๆอ่ะ ตัวหนึ่งคืออันเนี้ยไอที่เป็น Summer Event อ่ะ คือ Underwater Egg อ่ะ มันต้องสุ่มเอเนี่ยคือต้องได้ตัวฮิวตัวฮิวดิกิโดมินัส ส่วนอีกตัวหนึ่งคืออันเนี้ยก็จะมีตัวฮิวตัวปากกระเป้าด้วย ก็สองตัวเนี้ยอย่าลืมมาครอบครองด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว stream นี้ เอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว stream นี้ล่าสุดก็ก็เพิ่งจบไปแล้ว เออ เดี๋ยวก็ลงคลิปอ่ะอันนี้ลงคลิป เออ ก็ <laughs> อันนี้ผ่านแล้ว ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าผม เพราะว่าอาจจะสั้นหน่อยก็ถือว่าขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับส่วน stream แล้วก็คลิปทุกวันก็ผมใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย